ภาพเหตุการณ์แห่งบุญยามค่ำคืนที่วัดเขาดินมหาโพธิ์อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีนะคะ เป็นภาพที่อดที่จะถือกล้องมือถือขึ้นมาถ่ายไม่ได้นะ นางฟ้า ใจดีนะคะนำโดยคุณสุภาพใจหานผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรนะที่มาสวดมนต์ข้ามปีที่วัดเขาดินเป็นประจำนะคะ ทุกปีนะคะ ปีนี้ก็นำญาติโยมนะคะ ปักพุ่มนะคะพุ่มผ้าป่านะคะที่จะถวาย เป็นบุญข้ามปีนะคะสวดมนต์ข้ามปีแล้วก็ถวายปัจจัยแด่สงฆ์ด้วยนะคะ เห็นแล้วก็อดไม่ได้นะที่จะต้องหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเพราะว่าเป็นภาพที่เห็นแล้วก็ปีติบุญมากเลยนะคะ แล้วก็ มี โยมนะก็มาร่วมนะมาร่วมปักไม้ด้วยนะถ้า จำไม่ผิดนะท่านนี้โยมท่านนี้ก็น่าจะเป็นคุณแม่ของคุณครูตานะคะ ก็มาสวดมนต์ข้ามปีที่วัดเขาดินมหาโพธิ์ด้วยนะคะ เห็นภาพนี้แล้วก็ปิติบุญด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญกับเทวดาใจดีนะคะ น้องคนนี้เป็นผู้ที่ถวายพระป่าแด่สงฆ์นะคะ ไม่ทราบชื่อนะว่าน้องชื่ออะไรนะคะเห็นแล้วก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายอย่างรวดเร็วนะคะ น่ารักมากนะ แล้วก็ไหว้สวยมากเลยนะนำภาพยามค่ำคืนนะที่วัดเขาดินมาให้ทุกท่านร่วมอนุโมทนานะคะ สาธุสาธุสาธุค่ะ